อ่ะอ่ะค่ะถ่ายคลิปอ่ะเดี๋ยวแม่อันนี้
ลงกระเทินเลย ฮักแพง เกอร์เก่งตัง เดียเดียมาแล้วเดีย เดีย นิวเจนทั้งหมดมีกี่คน สิบ หนึ่งสองสาม ก็สิบป่ะพ่ออยู่ด้วยเนาะ สองสี่หกแปด หาเกม ตัง แอนเกอร์เก่ง ขิม เดียเกอร์ เอเก้า เจ็ดปกติมันจะมีสิบแปดแล้วก็จะมี ลงไปพี่โป้ พี่แอน พอดีสิบ สิ่งที่จะพูดคือ เขาออกงานมา จักเดือน สามเดือนเนาะ feedback ของ New Gen อันนี้เอาเฉพาะ New Gen ก่อนไอไอพูด
ถ่าย
ข้อดี
ถ่ายคลิปได้ปะคะ
ได้ไหม feedback ของ New Gen คือ มันมีแฟนเพลงเราเข้ามาดู มันมีแฟนเพลงเราเข้ามาเบิ่ง แล้วอันนี้ได้ไอได้ยินมากับหูเลย บางคนนะลูกไม่ใช่ทุกคนนะแต่จะพูดภาพรวม บ่คอยยกมือไหว้ผู้ใหญ่ บ่คอยยกมือไหว้แฟนเพลงอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับศิลปินพี่ๆในวงพี่ๆในวงเนาะกันเฮาปกติเนาะเอาในส่วนของแฟนเพลง แต่เลยอันนี้เราอาจจะยังไม่ได้คุยกันบางคนก็บ่รู้ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผิดลูกแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่ต้องควรปฏิบัติ มันเป็นมารยาทขั้นต้นเนาะก็เลยอยากให้ทุกคนปรับปรับใหม่มันไม่ใช่เรื่องยากคือเห็นแฟนเพลงเพิ่นเขามาหลังเวทีเนี่ยเป็นไผก็สร้าง เพิ่นเขามาหลังเวทีเป็น เอฟ ซี เรา เรายกมือไหว้เลยไม่ผิด เด้อลูกเด้อมันสิได้เป็นเสน่ห์มันสิได้น่ารัก เพราะว่าวันที่อยู่บน เดือนที่แล้วก็มี แล้วก็เดือนก่อนก็มีอีกแต่ว่า ไอ้สิบ่บอกว่าเป็นไผเราไม่ระบุ บ่ต้องไปบอกว่าเป็นนายกนายขอนายงอแต่ New Gen มี มันเป็นการเริ่มต้นง่ายๆเลยคือการยกมือไหว้แฟนเพลงแฟนคลับจะยกตัวอย่างพี่จินตลา อันนี้เคยร่วมร่วมงานกับพี่จินตลาทำไมพี่จินตลาถึงดัง ถึงคำฟาดถึงแบบเป็นขวัญใจของคนเลย ไปแม้กระทั่งคอนวอยครับ อันนี้เรื่องจริง นั่นละมันก็เลยเป็นมันจะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งลูกมันจะเพิ่มความน่ารักเฮาเฮาเฮาบ่ต้องไปไป อ่าถามอิหยังเพิ่นมากมายดอกแค่ยกมือไหว้สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับถ้าอยากถามอีกมาหาไผนอกครับมาหาไผนอก จ้ากันแล้วไปลูก เด้ออันนี้เรื่องที่หนึ่งอยากอยากให้ทุกคนมีมันเป็นมารยาทมันเป็นวัฒนธรรมไทยเฮาอยู่แล้วคือการไหว้คนไม่เกี่ยวกับศิลปินในวงนะครับศิลปินในวงก็คือพวกหนูๆทุกคนก็คือฮู้อยู่แล้วอ่า อันนี้คือแฟนเพลง มันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งสองเจ้าอย่าลืมว่า บางสิ่งบางอย่างเขามองบ่เห็นดอก มันเพิ่นอาจเพิ่นมาหาผู้อื่นนั่นล่ะ แต่บ่ได้บ่ได้สอนว่าให้ไปแบบต้องไป เอาใจหรือว่าไปออซ้อไปหยังไว้ได้ลูกมันเป็นการไหว้ทักทายแบบว่า สวัสดีครับสวัสดีค่ะมาหาไผนอกครับเชิญครับไปทำได้เลยครับ มันจะน่ารักมากมันมีคนไม่ไหว้อยู่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิง อันนี้บอกถึงในส่วนของแฟนเพลงอันแฟนเพลงเขามาเขา เขาทักทายเขาไหว้เพิ่นโลดบ่ต้องบ่ต้องคิดว่าเป็นแฟนเพลงไผก็ตามไหว้ไปเลย ไหว้ไปเลยบ่ต้องเกี่ยวกับว่าเออไม่ใช่จะเป็นบ้านฮักแพงโอ้ยบ้านฮักแพงบ่ไหว้ดอกบ้านฟ้าใสบ่ไหว้ดอกไม่เกี่ยวนะลูกนะบ่เกี่ยวเด้อครับไหว้มันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วมันเป็นมารยาทเบื้องต้นทุกคนต้องมี เข้าใจเนาะอันนี้รับทราบแล้วก็ให้เห็นคันเพิ่นย่องมาเฮาก็ดีใจ แต่ตอนนี้เพิ่นบ่ย่องไง เพิ่นตีเพิ่นตำหนิซึ่ง ถ้าเป็นปากหนึ่งสองปากสามปากนี่ เราก็พอพอได้อยู่แต่มันหลายกว่าสามปากวันนี้ ที่พูดมาเด้อลูกเด้อมันเป็นเสน่ห์เรื่องที่สอง มีคนเอาเปรียบเพื่อนเวลาฟ้อน ขึ้นไปเต้ยเนี่ย ขึ้นไปเต้ยนี่บ่บ่บ่ได้ว่าดอกเพราะว่ามันแล้วแต่มือแต่ว่าการขึ้นเวทีทุกครั้งพวกหนูก็ต้องเต็มที่ลูก เต็มที่ยังไงความพอดีเป็นยังไงความบ่พอดีเป็นยังไงความเกินเป็นยังไง คอยฝึกไปมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่บนเวที บ่แม่นว่าไอ้ที่บังคับให้ฟ้อนจนแบบยี่สิบสองเพลงต้องฟ้อนอยู่หันไม่ได้อันไหนรีแลกก็คือรีแลกเราไม่ได้ว่าแต่คนที่ยืนเฉยๆ คนที่กินแรงเพื่อนมันก็มี ฝากไว้ถ้าใครรู้ว่าเป็นเจ้าของก็คือต้องปรับใหม่ต้องพัฒนาใหม่อย่าเมื่อแม่ลูกอย่าเป็น ไม่ได้ดิทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนั่นแหละ ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเห็นอยู่ คือบ่ต้องล่นก็ได้ลูกบ่ต้องขอแค่ให้มันให้มันเป็นหูว่าฟ้อนแหมเออแต่ให้เขาจะไปแบบ ผู้หญิง สิเป็นไรก็ผู้ชาย มันติงยากกว่าให้ได้พูด อ่าโอ้พี่คิมมาแล้ว ครับ นั่นแหละปรับไหมเด้อลูกเด้อ ป่านนี้กรณีพลคนหนักมาไล่ หนักมาไล่ฟอนบ่ได้ หนักมาไล่ฟอนบ่ได้ เฮาดูบ่ได้เห็นบ่ มือให้มันชัดก็ได้หนูบ่เป็นหยังลูกแต่ว่าอย่า ได้นะทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็ไอ้เคยบอกแล้วว่าเรื่องเมา เรื่องเมา ถ้ารู้ว่าตัวเอง คุ้มเจ้าของบ่ได้อย่าขึ้นไปถึงห้างเด็ดขาด เด้อ เราผ่านกันมาแล้วสามเดือนไม่อยากให้บ่อยากให้กดดันแม้บ่อยากให้ได้พลังลบในการทำงานบ่อยากให้บ่อยากด่าบ่อยากจม แต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ไหวขออนุญาตดึงแขนลงตารางนะครับ ไอ้ถ้าไอ้ย่างไปจูงแขนลงตารางแสดงว่า เจ้าต้องรู้เด้อเราไม่ทำโทษเราไม่บ่ได้ว่าเจ้าผิดเจ้าบ่ดีจังสิบ่ได้ว่าแต่ขอให้รู้หน้าที่ตัวเองก่อนนะเออเวลาทำงานก็รู้อยู่แล้วมันเป็นยังไง มือธรรมดาสิบ่ค่อยปานใดดอกคันมือเนี่ยจังเจ็ดเที่ยงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแต่ว่ามือคันเล่นแจ้ง ผลที่เห็นมาผมบ่แม่นว่าคุ้มเจ้าของบ่ได้ถึงหาในบ้านสองหน้าก็บ่ซับดิ เออขนก็บ่เป่า คันผู้หญิงกับผมก็บ่หวีจังซี่นะ ยังมีใครแต่งหน้าไม่เป็นไหมกล้องนะสกายตอนนี้คือดีขึ้นแล้วใช่ไหมได้แต่งมีใครแต่งให้ แต่งเองอ่าค่อยๆฝึกไปลูกเดี๋ยวมันก็เก่งค่อยๆฝึกไปขนาดร้องเพลงบ่เป็นมันยังร้องได้ภาษาแต่งหน้าจิ๊บๆเพราะว่าแต่ละคนคือหน้าตาดีอยู่แล้ว นี่นี่มาแล้วพี่เดียอยู่ไหนลูกพี่เดีย เออนี่ละเรื่องที่หนึ่งคือมารยาทนะลูกนะการไหว้การยกมือไหว้เพราะว่าพวกหนูก็คือเข้าข่ายคำว่าศิลปินเหมือนกันอย่าคิดว่าอ้าวกูเป็นแดนเซอร์เออกูเป็นแค่ศิลปินหรือกูเป็นให้คิดว่าพวกเราก็เป็นจะเป็นศิลปินเหมือนกัน ถ้าเป็นศิลปินมือนี้เจ้าบ่ไหวคนเจ้าบ่ยกมือไหว้ผู้ใหญ่บ่ทักทายบ่มีความยิ้มแย้มแจ่มใส เจ้าก็ไปในซ้ำนั่นล่ะ แล้วก็เรื่องทรงผมผู้หญิงผู้ชายบ่ปานใดผู้หญิงทรงผม ถ้าทำไม่ได้สวยงาม ขอแค่เรียบร้อยไว้ก่อนนะลูกพี่คิมหันหลังดิ ดีมาก หนูไปเอาแฮมาใส่ใช่ไหมเออดีมากอันนี้ไม่ได้ตำหนินะแต่จะพูดให้ฟัง คือพี่คิมเป็นคนที่ผม ผมบ่ยาว เรากะบ่บ่สั่นแห้งแต่มันเป็นตับซึ่งมันไม่เป็นทรง ถ้าสิรวบน้องกะกะรวบบ่ บ่ได้หลายมันเป็นตำนั้นแต่ถ้าสิปล่อยก็บ่ได้แก้ปัญหาโดยการที่หนูทำอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วลูกอันนี้ชื่นชมดีมากถ้าใครจะปล่อยผมจริงๆถ้าเจ้าบ่คือนุ่นวรุษเจ้าอย่าปล่อย นุ่นเปลี่ยนแล้วแล้วคุณล่ะ ถ้าปล่อยแล้วเออมันสลวยอีหลีน่ะยอมรับ เนี่ยผมยาวหันหลังนี่ลูกสามสาวเนี่ยหันหลัง อันนี้ผมยาวแต่ต้องรีดให้เรียบร้อยนะลูกทำให้มันเรียบร้อยให้มันดูดีเออการที่รวบตึงหรือว่าการที่เขาสิเปิดนะเขาก็ต้องเบิ่งเด้ว่าเจ้าของเฮ็ดแบบแล้วมันคือบอมันสวยมันงามมันน่ารักบอ อะละ
กายธนาธร
อันนี้ดีแล้วดีแล้วฮักแพงคือดีแล้ว ทุกคนดีแล้ว แล้วก็เรื่อง entertain หน้าเวที วันนี้จะให้ถือไมค์ขึ้นไปแค่สี่ตัวสิบกว่าคนแต่ถือไมค์ขึ้นไปสี่ตัว เพราะอย่างมูตัวเห็นไหมบ่เนี่ยแปดตัวเนี่ยมูตัวถือขึ้นไปเบิดแต่ไม่มีผู้ใดบอกแต่ไม่มีใครพูด วันนี้ไอ้จะไม่ขึ้น จบเบรกแรกปุ๊บ ลองพูดสิทักทายคนดู ฝึกได้ลูก ใครจะเป็นตัวแทนผู้ชาย ใครจะเป็นตัวแทนผู้หญิงเอาผู้หญิงเอาฮักแพง วันนี้เอาฮักแพงนะ ผู้ชาย
สกายสกาย
อ่า
บอกได้อยู่
ก่อนจะส่งเข้านะไม่ต้องพูดมาก พูดแบบ ขอแค่แบบอ่าสวดๆเนี่ยพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่อ่านี่คือศิลปินนิวเจนมอบความสุขให้พี่น้องกับการเตยในช่วงแรก พี่น้องอยู่ภายรอบนอกซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในกันเข้ามาเด้อคือไอวอลแต่ละมือนั่นแหละอยากให้ฝึกนะลูก อยากให้ฝึก